ต่อไปนะครับเรื่องของการกระจายจากการสุ่มกลุ่มตัวอย่างนะครับ เรามาดูกันว่า จากคราวที่แล้วนะครับเราพูดถึงเรื่องของ เรามีข้อมูลเดียวนะครับเด็กปกติเด็กเพียงแค่คนเดียวเดินได้เท่านี้เท่านี้นะครับแต่ว่าเราไม่สามารถเก็บข้อมูลเพียงแค่คนเดียวแล้วไป generalize ไปแผ่ขยายไปหาคนทั้งโลกได้นะครับมันเป็นไปไม่ได้เนาะนะครับ สิ่งที่เราจะทำนะครับคือเราเก็บข้อมูลจากคนหลายคนนะครับเมื่อเราเก็บข้อมูลจากคนหลายคนเราต้องดูพฤติกรรมนะครับของค่าสถิติที่เราเก็บข้อมูลจากคนหลายๆคนได้นะครับยกตัวอย่างเช่นเรามีประชากรแบบนี้นะครับแล้วเราสุ่มคนออกมาทีละ100คนนะครับแล้วก็ได้กลุ่มตัวอย่างที่1ออกมาเก็บเข้าใส่ในประชากรใหม่แล้วก็กลุ่มตัวอย่างที่2กลุ่มตัวอย่างที่3นะครับ แต่ละกลุ่มตัวอย่างนั้นนะครับมันก็มีการสุ่มไปเรื่อยๆนะครับแต่ละกลุ่มตัวอย่างนั้นก็จะมีค่าสถิติออกมานะครับอาจจะเป็นค่าเฉลี่ยอาจจะเป็นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานอาจจะเป็นพิสัยหรืออะไรก็ได้นะครับซึ่งค่าสถิตินี้นั้นนะครับที่เราเก็บได้จากกลุ่มตัวอย่างต่างๆมันไม่จำเป็นต้องเท่ากันใช่ไหมครับ ผมยกตัวอย่างนะครับอย่างผมเก็บข้อมูลจากประชากรไทยแล้วก็สมมติสุ่มคนมาทีละ100คนได้ความสูงเฉลี่ยเป็น165เซนติเมตร164ก็ได้164.5ก็ได้163.8ก็ได้มันแล้วแต่นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยเขาเรียกว่า ความคลาดเคลื่อนจากการสุ่มกลุ่มตัวอย่างนะครับหรือว่า sampling error นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเอาค่าสถิติที่ได้จากการสุ่มกลุ่มตัวอย่างที่เป็นไปได้ทั้งหมดนั้นมาสร้างกราฟแบบนี้นะครับได้ค่าการกระจายของสถิติจากการสุ่มกลุ่มตัวอย่างนะครับเราจะเรียกนี้ว่าการกระจายจากการสุ่มกลุ่มตัวอย่างนะครับหรือว่า sampling distribution นั่นเองนะครับ มันมีทฤษฎีหนึ่งนะครับที่บอกว่าหากค่าสถิติที่เราสนใจนั้นเป็นค่าเฉลี่ยนะครับแล้วเราต้องการที่จะสร้าง sampling distribution of means นะครับ คุณสมบัติของทฤษฎีแนวโน้มสู่ศูนย์กลางหรือว่า central limit theorem เป็นดังนี้นะครับก็คือว่า ค่าเฉลี่ยนะครับ ของ sampling distribution นะครับจะเท่ากับ population mean นะครับ แล้วก็ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับของ sampling distribution นั้นนะครับจะเท่ากับ ตรงนี้ต้องเป็น ผมจะต้องไม่มีตัว square ตรงนี้นะครับแล้วก็ส่วนด้วย square root n นะครับก็คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของ sampling distribution นั้นนะครับจะเท่ากับ population standard deviation นะครับหารด้วย square root n นั่นเองนะครับซึ่งตัว standard deviation ของ sampling distribution นั้นนะครับเราจะเรียกว่า standard error นะครับ of means นะครับ แล้วก็การกระจายค่าเฉลี่ยของจากการสุ่มกลุ่มตัวอย่างนะครับ จะเข้าข่ายโค้งปกตินะครับ เมื่อการกระจายของประชากรเป็นโค้งปกติอยู่แล้วนะครับ หรือว่าจำนวนกลุ่มตัวอย่างนั้นสูงนะครับ อย่างเช่นสูงกว่า 30 เป็นต้นของ
จากข้อมูล
sampling distribution of means แล้วก็ central limit theorem นะครับทำให้เราสร้างการทดสอบ Z ขึ้นมาได้นะครับ หรือว่า Z test นะครับ เป็นการทดสอบว่าค่าเฉลี่ยจากกลุ่มตัวอย่างที่ได้มานั้น มาจากประชากรที่สนใจหรือไม่นะครับ กล่าวคือนะครับเป็นการเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่างนะครับ แล้วก็ sampling distribution of means นะครับเมื่อ null hypothesis เป็นจริงนะครับ ก็คือมันก็คือการหา z score จาก sampling distribution of means นั่นเองนะครับ ก็คือ mean ลบด้วย mu sub m นะครับ หารด้วย sigma sub m ซึ่งเท่ากับ mean ลบด้วย population mean หารด้วย population standard deviation หารด้วย square root n นะครับ ตรงนี้ผมก็ผิดอีกแล้ว โอเค ต่อไปนะครับเรื่องของการประมาณค่า การประมาณค่าจริงๆแล้วเนี่ยมันทำได้ 2 รูปแบบด้วยกันนะครับ ก็คือการประมาณค่าแบบจุดนะครับ กับการประมาณค่าแบบช่วงนะครับ สมมติว่าถ้าเรามีค่าเฉลี่ยนะครับสักค่าหนึ่งแล้วบอกว่าค่าพารามิเตอร์อะไรหนอ ที่สามารถสุ่มได้สถิติตัวนี้มากที่สุดนะครับ อันนี้คือการประมาณค่าแบบจุดนะครับ แต่ว่าการประมาณค่าแบบช่วงก็คือ ช่วงของพารามิเตอร์ช่วงใดหนอ ที่มีโอกาสที่จะสุ่มได้ค่าสถิติตัวนี้สูงนะครับ ก็คือว่าเขาก็จะให้เป็นช่วงของค่าพารามิเตอร์มาให้นะครับ ซึ่งช่วงนี้เราจะเรียกว่าช่วงเชื่อมั่นนะครับ หรือว่า confidence interval นั่นเอง การประมาณค่าแบบจุดนะครับทำยังไงที่เราจะเรียกว่าการประมาณค่าแบบจุดนั้นดีนะครับ ค่าสถิตินะครับที่เราใช้ในการประมาณค่าพารามิเตอร์นะครับควรจะมีคุณสมบัติ 2 ประการด้วยกันนะครับ คือ 1. ค่าเฉลี่ยของค่าสถิติที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ จะต้องเท่ากับค่าพารามิเตอร์นะครับ ซึ่งคุณสมบัตินี้จะเรียกว่าความแม่นยำนะครับหรือ precision นะครับ ก็คือค่าเฉลี่ยของ sampling distribution ของค่าสถิติใดสถิติหนึ่งนั้นนะครับ จะต้องเข้ากับค่าพารามิเตอร์นะครับ ซึ่งเราอาจจะเรียกว่า expected value ของค่าสถิตินั้นเท่ากับค่าพารามิเตอร์นะครับ แล้วก็การกระจายของค่าสถิตินะครับ จากการสุ่มกลุ่มตัวอย่างที่เป็นไปได้ทั้งหมดนั้น ควรจะมีค่าน้อยที่สุดนะครับ เราเรียกคุณสมบัตินี้ได้ว่าการแกว่งไปแกว่งมาต่ำนะครับ พูดง่ายๆก็คือตัว standard error นั้นต้องมีค่าต่ำที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ คือมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่มันจะเท่ากับ0นะครับ แต่ว่าเราต้องการหาตัวประมาณค่าที่มันมี standard error น้อยที่สุดนะครับ ต่อไปการประมาณค่าแบบช่วงนะครับ คือเป็นการหาว่าช่วงใดหนอนะครับที่น่าจะเป็นช่วงที่พารามิเตอร์อยู่ภายใต้กลุ่มตัวอย่างนี้ทั้งนะครับ ซึ่งเราเรียกว่าช่วงเชื่อมั่นนะครับ หรือว่า confidence interval นั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ช่วงเชื่อมั่นของค่าเฉลี่ยนะครับ ก็ได้สูตรดังนี้นะครับ คือ mean บวกลบกับ critical value คูณกับตัว standard error นะครับ หรือว่า square root หรือเท่ากับตัว sigma หารด้วย square root n นะครับ แล้วช่วงเชื่อมั่นระดับจุด95 คืออะไรนะครับ คือสมมุติว่าเราสุ่มกลุ่มตัวอย่างมา 1,000 คนนะครับจำนวน 100 ครั้งนะครับ แล้ว ช่วงเชื่อมั่นแรกนะครับ เรามีตัวมิวเนี่ยอยู่ภายในช่วงเชื่อมั่นนะครับ ช่วงเชื่อมั่นที่2มิวก็ยังอยู่ภายในช่วงเชื่อมั่นนะครับ ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 ก็ยังอยู่ในช่วงเชื่อมั่นนะครับ อ้าว ครั้งที่ 5 อยู่นอกช่วงเชื่อมั่นนะครับ แล้วก็ดูต่อไปเรื่อยๆนะครับ หมายความว่าถ้าสร้างช่วงเชื่อมั่นมาทั้งหมด 100 ครั้งนะครับ จากค่าเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่าง 100 กลุ่ม พบว่ามีค่าเฉลี่ยของประชากรอยู่ในช่วงทั้งหมด 95 ช่วงจาก 100 ช่วงนั่นเองนะครับ แล้วก็สิ่งที่มักจะผิดกันนะครับ คือผมจะถามว่าบอกได้ไหม หรือว่า บอกได้ไหมบอกได้หรือไม่นะครับ ว่ามีความเป็นไปได้ 95% ที่ประชากรอยู่ในช่วงนี้นะครับ คือมันบอกไม่ได้นะครับ คือมันมีแต่ว่า ประชากรมันมีอยู่แค่จุดเดียวใช่ไหมครับ ก็คือเขาอยู่ในช่วง คืออยู่ก็คืออยู่ ไม่อยู่ก็คือไม่อยู่นะครับ ไม่มีว่าอยู่ 95% มันคืออะไรอะนะครับมันเหมือนกับว่า เฮ้ย ฉันชอบเธออะ แต่ฉันชอบเธอ 95% นะครับ เอ๊ะ 95% มันคืออะไรวะ ชอบ 95% เนี่ยคืออะไรนะครับ มันน่าคิดเนาะ คือชอบก็คือชอบ ไม่ชอบก็ไม่ชอบใช่ไหมครับ ไม่ใช่มันมีชอบ 95% อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเนื้อหาที่ผ่านมานะครับ คุณไม่ค่อยแม่นนะครับ คุณก็ไปดูวิดีโอนะครับ เรื่องของการทดสอบสมมติฐานสำหรับค่าเฉลี่ยจากกลุ่มตัวอย่างเดียวนะครับ